อาการอยากถอนเส้นผมเพราะรู้สึกคัน หรือกำลังเสี่ยงเป็นโรค บางคนถอนผมเพราะคัน บางคนถอนเพราะเครียด แล้วถ้าถอนผมจนติดเป็นนิสัยล่ะ แบบนี้อาจไม่ใช่เรื่องที่ควรมองข้าม อาการคันหนังศีรษะเกิดได้หลายสาเหตุ เช่น หนังศีรษะแห้ง มีรังแค แพ้แชมพู หรือแม้แต่ความเครียดก็ทำให้เกิดอาการคันได้ พอคันเราก็จะเกาบริเวณหนังศีรษะจนถึงขั้นถอนเส้นผมบริเวณที่คัน วิธีนี้อาจจะช่วยให้รู้สึกดีขึ้นชั่วคราว แต่ถ้าคุณเริ่มถอนผมทั้งๆที่ไม่ได้คัน ถอนแบบไม่รู้ตัว ถอนแล้วรู้สึกสบายใจ ถอนจนผมหายเป็นหย่อมๆ แบบนี้อาจจะเข้าข่าย trichotillomania หรือโรคดึงผม ซึ่งเป็นความผิดปกติทางจิตอย่างหนึ่ง ทำให้รู้สึกต้องดึงผมซ้ำๆ และหยุดไม่ได้ ถ้ารู้ตัวว่ากำลังติดถอนเส้นผม ลองเบี่ยงเบนความสนใจ เช่น บีบลูกบอล ตัดเล็บให้สั้น หรือหากิจกรรมอย่างอื่นที่ดึงความสนใจแทน แต่ถ้ายังหยุดไม่ได้จริงๆ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพก่อนจะกลายเป็นปัญหาลุกลาม